พี่พี่ครับ
เออกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับผมไม่ได้ทุจริตเลยครับผมทำงานสุจริตมาตลอดอย่าหลอกผมเลยครับ
เฮ้ย พี่ เอ้ยเอ้ย ผมรู้ว่าพี่พี่ทำงานสุจริตแต่ผมโดนนายจ้างโกงมาครับพี่ จะมาให้พี่ช่วยนะครับพี่หนีผมทำไมอ่ะ
เอาแล้วคุณเป็นใครแล้วมาทำอะไรลับๆล่อๆผมก็กลัวสิครับ
ขอโทษพี่ขอโทษครับเออผมชื่ออาร์มนะครับพี่ผมได้รับคัดเลือกให้ทำงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอาคารของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งครับพี่ แต่มันเกิดเรื่องทุจริตขึ้นครับพี่
ทุจริตเหรอครับ
ครับผมเลยมาให้พี่ช่วยเนี่ยครับพี่ช่วยผมด้วยนะครับพี่
สวัสดีครับพาผู้เสียหายมาแล้วครับ คุณอาร์มครับเออออกมาเถอะครับนะยิ่งหลบอย่างนี้ยิ่งดูแปลกครับคุณอาร์ม
กลัวครับ
ไม่ต้องกลัวมาเข้ามา
มีเรื่องอะไรมาแจ้งครับทำตัวลับๆล่อๆแบบนี้คนโกงหรือโดนโกงครับเนี่ย
โหพี่โดนโกงสิครับโดนไปเยอะด้วยนะครับผมถูกคุณบังออนนะครับ หัวหน้าหน่วยงานราชการเรียกรับเงินครับเมื่อสองเดือนที่แล้ว สามหมื่น บาท แต่ที่ผมเอะใจนะครับ เพราะบัญชีที่ผมโอนไปอ่ะ มันเป็นชื่อลูกสาวของเขาครับ
อ่า สรุปคุณโดนเรียกเงินไป สามหมื่น บาทนะ
ยังไม่หมดแค่นั้นครับ
เอา
หลังจากครั้งนั้นน่ะผมเพิ่งโดนเรียกเก็บเงินไปอีก ห้าหมื่น บาทครับแบบนี้มันบีบมันเกินไปหรือเปล่าครับผมไม่ค่อยสบายใจอะครับก็เลยอยากมาแจ้งพวกพี่ไว้ก่อนนะครับ
ผมเข้าใจแล้วครับ เดี๋ยวจะรีบตรวจสอบให้เลยนะครับ
ครับผม
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน ที่พวกผมเชิญคุณมาในวันนี้ก็เพราะว่ามีคนรายงานมาว่าคุณมีพฤติการทุจริต เรียกรับเงินที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้าง รวมเป็นเงินกว่า แปดหมื่น บาทเลยนะครับ
ดิฉันทำการจัดซื้อจัดจ้างจริงตามเอกสารที่มีค่ะดังนั้นจะมาบอกว่าดิฉันเรียกรับเงินเนี่ย ดิฉันขอปฏิเสธค่ะ
ถ้ากล้าปฏิเสธแบบนี้เรามาตรวจสอบกันดีกว่าครับว่าคุณบังออนเนี่ยบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า
แล้วนี่ใครเป็นคนมาแจ้งเหรอคะอ่ะ ต้องเป็นบริษัทที่ได้รับการว่าจ้างมาให้บำรุงอาคารใช่ไหมคะคือถ้าเป็นพวกนั้นเนี่ยน่าจะต้องกลับไปคุยกันหน่อยอะค่ะเป็นใครกันเหรอคะถึงกล้าปักปำดิฉันแบบนี้
คุณไม่ต้องพยายามหาว่าเป็นใครหรอกครับเพราะว่าเราปกปิดตัวตนของพยานเป็นอย่างดีเพื่อความปลอดภัยของตัวพยานเองครับ
มีแค่คนมาแจ้งอะไม่น่าจะใช้เป็นหลักฐานได้มากพอนะคะ
คุณบังออนครับ นี่คือเอกสารการเดินบัญชีของผู้ร้องเรียนยอดเงินจำนวน สามหมื่น บาทได้มีการโอนให้กับลูกสาวของคุณครับแล้วลูกสาวของคุณก็ได้นำเงินนี้ไปจ่ายค่าเทอม ถือว่าเป็นการนำทรัพย์สินไปใช้ส่วนตัวนะครับ
ก็ก็นั่นมันแค่เงินก้อนแรกเองค่ะ แล้วตอนนั้นลูกสาวดิฉันก็ต้องการใช้เงินจริงๆ ก็ก็แค่ยืมมาใช้ก่อนเองค่ะ
ยังไม่หมดแค่นี้หรอกครับ เพราะว่าทางเราได้หลักฐานเสียง ที่เกี่ยวกับการวางแผนโกงเงินก้อนจำนวน ห้าหมื่น บาทด้วย คุณเปิดคลิปให้คุณบังออนเขาฟังสิ
นี่ฉันจะทำยังไงดี ฉันใช้เงินบริษัทไปหมดแล้ว สงสัยต้องไปเรียกเงินในอาร์มให้โอนเงินมาเพิ่มสักห้าหมื่นซะแล้ว
แกทำอย่างนี้ไม่กลัวโดนจับได้หรือไง
โอ๊ย จะไปกลัวทำไม ในอาร์มมันหลอกง่ายจะตาย
คุณคงไม่ทันสังเกตสินะครับว่าร้านส้มตำที่คุณกินเนี่ยแม่ค้าเขาไลฟ์สดขายของอยู่ตลอดเวลา แล้วโต๊ะที่คุณนั่งก็อยู่ใกล้กับกล้องมาก พวกเราก็เลยได้คลิปเสียงนี้มา
<laughs> เอ่อ
รู้ไหมครับว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีความผิดทางอาญานะครับ ฐานเรียกรับทรัพย์สินสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ รวมทั้งยังมีความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรง ตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการพลเรือนด้วยนะครับ
เชิญครับคุณบังออน ไปกับผมดีกว่าครับ
ไปเดี๋ยวผมไปด้วยครับ
<sighs> คนโกงสมัยนี้นี่ ไม่สำนึกเลยจริงๆ แต่เมื่อกี้เราก็เท่เหมือนกันนะ ผมมีหลักฐานเพิ่ม เท่มาก อะไรคุณธนากรจะกลับมาทำไมอีก
เอาหน้าไม่ต้องเขินมามามาครับมามา
เอ่อเอ่อขอบคุณนะครับผอ
ครับครับ
ไปก่อนครับ
ขี้อายขี้อายไปก่อนครับ
เชิญเชิญฮะเชิญฮะ ไปเป็นดาราดีกว่า